เฮ้ยเดี๋ยวนี้หลงอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวรอบเดี๋ยวทำสีแดงลงรอบหน้าเอาแม่งเอาหมด cooldown แล้วชิงแม่งต่อเลย
แต่เรามี ultimate มันได้ไหม
แจ็คใส่สีแดงครับ
แสดงว่าพี่ยังไม่ค่อยรู้จักคนในแก๊งมากพอนะ
แจ็คใส่สีแดงจริงครับ
แล้วหลงจับก้มหมด
ไอ้หลงมันยิ่งกว่าที่พี่คิดอะ
ไม่แต่อย่าทำให้มันแก๊งแตกได้ไหมเดี๋ยวเราไม่มีแบบแก๊งเรียกความมั่นใจอ่ะ
เฮ้ยมึงเสร็จแล้วมึงมามูมาหน้าคุกเลยมา
พูดยังตะกุกตะกายอยู่เลย
แสดงเจตนาลมชัดเจนว่าแบบเฮ้ยเราลอมไฟอยู่นะ เอาศพมันมาด้วย
ตีพระศพอ่ะ
อาจจะรอเราปล่อยศพด้วยพี่แล้วมันค่อยมาไฟ
งานไม่ได้มันก็ต้องมาเอา
จริงๆนะ
เกินมืออยู่สองคัน
ไม่ได้ตอบมึงไปตกกลางมาก่อน
เดี๋ยวตอนที่มันมาไฟเนี่ยแล้วเราถือศพให้ปืนบนรถอ่ะปืนวอลใช้ไปก่อนเล่นไปก่อนแล้วถ้าสมมติว่าพอเริ่มขี่แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาโยนเข้าในไฟแล้วก็ไปจับวงนอก
มีข่าวดีจะบอกอ่ะ อยู่ถึง
เจอมา
นะ
หน้าคุกบอกให้เว็บแรกจอดนะหน้าคุกกับ
อะไรนะ
เยอะนะ
เจอสเต็ป
เซ็ตกูจอดพอเอามือเอา
ใกล้กว่าท็อป
กูลอก
มามันเดี๋ยว
พี่ต่อ
ที่เหลืออย่างที่เลย
เซตกู้เหมือนเดิมนะรอฟัง
ได้
เจอกรุ๊ปใหญ่ป่ะท็อปหรือว่าเจอคันสองคัน
เจอคันเดียวสองคันสามคันสามคันฟาร่าหมด
กูกำลังไปรับ
กูไปรับเนาะ
ขอข้ามได้ไหมวะพี่
สี่คันสี่
น้ำสามทอดนะ
ไปครับ
โอ้ยเฮีย
วอต้องมารับกู
นั่นแหละกูเราไปรับกูมารับ
โอ้ยมันคูดาวเอ้ยมันสโลเสร็จกูมันเอาเอ้ยนาโนกูหมด
ตรงไหนกดจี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 หน่อยท็อปกดจีหน่อย
เฮ้ยเรา
มา
มุบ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 ล็อกดาวได้ไหมล็อกดาวได้ไหมล็อกดาวได้ไหม
ขอหน่อยขอหน่อย
ล็อกดาวได้ไหมล็อกดาวได้ไหมล็อกดาวได้ไหม
สวนเลยให้แล้วท็อปให้แล้วท็อปให้แล้วท็อปให้แล้ว
ท็อปล็อกดาวเลยท็อปท็อปล็อกดาวครอบเลยครอบเลยครอบเลย
พี่อยู่ห่างพี่
เซตหนึ่งเซตสองเข้าล็อกดาวน์ด้วยเซตหนึ่งสองเข้าล็อก
หนึ่งหนึ่ง wave หนึ่ง wave สองเข้าล็อกดาวเลยเออ
ตายแล้ว
มึงดูนี่มึงดูล็อกดาวเกิดป่ะล็อกดาวเกิดป่ะ
ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด
ไอ้คนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
กูอ่ะ
ถือเยอะปกติตอน
ต่อพี่ต่อเลยพี่ต่อ
ต่อ
เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้ขับไปก่อน
ไปล็อกดาวเกิดใช่ปะ
ล็อกดาวเกิดนะ
โอเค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 มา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 
เข้าล็อกดาวน์มาหนึ่งสองเข้าล็อกดาวน์
รอเพื่อนด้วยนะรอเพื่อน
ไม่อย่าสองอย่าเพิ่งเข้าหนึ่งก่อนเข้าแค่หนึ่งก่อน
โอเคโอเคโอเค
สามคนนะเว้ย
เอา EMP หน่อย
แป๊บขอ EMP เอาลูกนึง
เต้เอาเต้
เอาไว้นึงเดี๋ยวกูให้
แล้ว EMP ลูกนึง EMP ลูกนึงให้ต่อ EMP
แล้วดาวเสียห้าคันเลย
เฮ้ยไม่มีใครช้าใช่เปล่าไม่มีใครช้าใช่ไหม
แค่สามแค่สาม
พี่เหม่อพี่ปีเหม่อพี่ปี
ไม่เหม่อไม่เหม่อ
ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ใต้สะพานมันอยู่ใต้สะพาน
กูใส่นะ
หนึ่งเข้าเลยหนึ่งเข้าเลยหนึ่งเข้าเลย
เข้ามา
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ปืนบอลเราดูรอบ
หนึ่งเข้าเลยหนึ่งเข้าเลย ดูจำนวนรถหน่อยยิง storm ได้ไหม
ไม่มึงยิงเอาพี่ท็อปดิ
พี่เซฟคนด้วยให้มันลง
ไม่ต้องเดี๋ยวผมปัก
กูยังไม่ยิง storm นะกูยังไม่ยิง storm นะกูยังไม่ยิง storm นะ
พี่แพทโดนพี่แพทโดนแพทโดน
เฮ้ยสอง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 เข้าไปเลยสองเข้าไปเลยสองเข้าไปเลยสองเข้าไปเลย
ขึ้นเลยพี่แพทพี่แพทขึ้นเลยพี่แพทพี่แพท
ใครยิง storm อ่ะ
ของพ่อให้พี่ดำ
ของมันของมัน storm ของมัน storm ของมัน storm ของมัน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ชิงความได้เปรียบก่อนชิงความได้เปรียบก่อนชิงความได้เปรียบก่อน
ชุบไปท็อปแล้วชุบท็อปแล้ว
โอเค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 
ไหนอ่ะ
ไม่มันใช้มั่วแล้วมันใช้มั่วแล้วมันใช้มั่วแล้ว
ล้อขาว
มันมั่วแล้วมัน
พี่เขายัง
ปลาล้อขาวปลาล้อขาว
เฮ้ยปืนจับมันนอกปืนจับมันนอกปืนจับมันนอก
ปลาล้อขาวปลาล้อขาว
จับเลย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 
นีออนล้อแดงนีออนล้อแดงมันนะนีออนล้อแดงอ่ะนีออนล้อแดง
ปลาล้อขาว
มาตายล่าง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 
ในไฟไม่คินในไฟไม่คินในไฟไม่คิน
โดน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 คนนั่งโดนหนึ่งเม็ดแต่คน
ตรงไซคนตรงไอ้นี่ตรงโรงไฟฟ้า
หนึ่งหนึ่งปะนันหนึ่ง
มาตรงจกปูนนะเว้ยมี storm นะดูดีดูดี
เดี๋ยวรอเดี๋ยวกูหา
เต้ไหนเต้เต้ไหน
เดี๋ยวกูหาจังหวะยิง storm รอก่อนเดี๋ยวกูซ่อมรถ
ปาลีน่าปาลีน่าล้อขาวปาลีน่าล้อขาวปาลีน่า
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งโรงพยาบาลเยอะมากนะฮัลโหล
วกขึ้นมายิงข้างบนอ่ะเดี๋ยวปืนที่กดอ่ะเห็นปะล็อกดาวน์อ่ะ
ข้างในแล้วดาวเคลียร์ข้างในแล้วดาวเคลียร์
โอเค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 
พี่ต่อมีคันนึงมีคันนึง
เฮ้ยปืนไฟมึงออกมาโฟกัสข้างนอกดิ
คนละแดงเยอะลงมาเยอะ
มันเยอะมากโรงพยาบาลมันเยอะมาก
เฮ้ยอีน่าจะพังอีน่าจะพัง
โรงพยาบาลมันเยอะมาก
กูตกวะ
มารับศพกับผมคนนึงมารับศพกับผมคนนึง
ใครยิง storm วะพวกเราเหรอใครยิงวะไอ้รูเลยไหมยิง
กูโดนกูโดน
ยิงผมยังไม่ได้ยิงยังไม่ได้ยิง
อ่ะแล้วใครยิงวะเนี่ยไม่ได้ยิงเลย
เอาเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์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 
เฮ้ยหน้ามึงเก่าเอามันได้ป่ะ
ได้ปะข้างนอกเพื่อน
หลังโรงพยาบาลเพื่อนโดนหลังโรงพยาบาลเพื่อนโดน
โอเคโอเคโอเคมูไปหลังเรามูหลังโรงพยาบาลมูหลังโรงพยาบาลมูหลังโรงพยาบาล
ล็อกดาวน์อยู่เซต1เซต2
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมึงไม่ต้องรีบลงรถนะยิงอย่างเดียวนะไม่ต้องรีบลงรถยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียว
โจโจโจ
คนค่าแดงจับแต่คนค่าแดงหน่อย
มารับมารับ
เพื่อนหน่อยเพื่อน
ข้างในแล้วดาวไม่สามารถช่วยได้นะ
ไม่มึงมองหลังโรงพยาบาล
จีกูจีกูจีกูหลักๆจีกูหลักๆจีกูจีกู
มองหลังโรงพยาบาลให้เพื่อนหน่อย
ลงไปฆ่ามันดิลงไปฆ่ามันดิลงไปฆ่ามันดิ
ลงข้างล่าง
ไม่ต้องลงเยอะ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 ยิงเดียว
หลังโรงพยาบาลกูโดนซ้ำ
รอล็อกดาวน์รอล็อกดาวน์หมดยิงอย่างเดียวช่วยแพทหน่อย
ช่วยแพทหน่อย
มีล็อกดาวน์หลัง
ตายตาย
โดนพี่วะแต่แพ้ตายนะยิงมันล้มไปแล้วอ่ะจะพัง
หมดแล้วนะเพื่อน
ผมหยิบให้
ขวามือขวามือขวามือ
พี่ต่อเราโดนนี่พี่ต่อ
ปาดาเจ็บ
นะคนซ่อมนะ
พี่ปี้พี่ปี้ขวามือขวามือตัวนึง
พี่ต่อเราโดนนี่เราโดนคูณ5พี่ต่อ
อะไรนะอะไรนะ
คูณ5คูณ5ปะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
แล้วเกิดแล้ว
สวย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 ล็อกดาวน์ออกมายังล็อกดาวน์ออกมายังล็อกดาวน์ออกมายัง
เราเต็มเราเต็ม
ไปไป
ไม่มึงไอ้นี่ดิมึงจับวงนอกดิปืนอ่ะปืนในไฟไม่ต้องใช้ปืนในไฟปืนในไฟไม่ต้องใช้ปืนในไฟไม่ต้องใช้ปืนในไฟไม่ต้องใช้
มากเลยนะมันมาน้อย
ดำพี่ดำตามผมมาตรงหลังโรงพยาบาลมา
รู้เรื่อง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 
โดนในล็อกดาวน์ที่เดิม
ผมถือศพอยู่ผมถือศพอยู่
จีนี้จีนี้เล่นอยู่จีนี้เล่นอยู่ไอ้จ้า
มามีกี่
จับจับจับ50 50
กูจ้า
อย่าปล่อยศพนะเว้ยได้ศพแล้วอ่ะ
ไหนแพนไหน
ไอ้ไซโคนไอ้รถ
ไปโรงพยาบาลพี่ต่อ
อย่ามั่วนะเพื่อนอย่ามั่วนะ
พี่แพท
ไอ้ไซโคนคาดเขียวมันนะไซโคนคาดเขียวมองหน่อย
เปลี่ยนปีให้เปลี่ยน
เฮ้ยไฟล่ะ
นั้นนึงไซโคนคาดเขียว
หลังมาแล้วแต่สองหลังมอมดิ
โดนยิงโดนยิง
เป็นอยู่ที่เดิมไว้ก่อนพี่เป็น
หัวโดนหัวมาเลยนะโดนหัว
ตรงนี้มีแต่พวกเราวะอย่าเพิ่งลงไปฆ่ามันดิลงไปฆ่ามันดิมึงอ่ะเดี๋ยวกูยิงให้ลงไปฆ่ามันดิลงไปฆ่ามันดินั่นแหละไอ้ไทคานอ่ะ
โดนโดนหัวโดนหัว
พี่
โดนโดนโดน
ผมหน่อย
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
รถมันเยอะมาก
บาลีน่าบาลีน่าเม็ดเดียวเม็ดเดียวนะบาลีน่าเม็ดเดียวบาลีน่าเม็ดเดียว
แบ่งวันที่เผาหน่อย
ตรงกลางข้างหน่อย
ตรงกลางไฟตัวนึงขึ้นรถหน่อยลงขึ้นรถหน่อย
อ่อนหน่อยขึ้นหน่อย
ยิงฟรีในซอย
มึงมันเล่นดิเหลือสามมึงไม่เล่นดิ
แคสเหรอวะไอ้เหี้ยยิงนิ่งวะ
ตรงเดียวตรงเดียวตรงเดียว
ขอล้างน้ำคนนึงขอล้างน้ำคันนึงขอล้างน้ำคันนึง
กำลังไปพี่แค่
พี่เต้กลับมาหาผมได้ไหม
เดี๋ยวกูซ่อมรถแป๊บกูซ่อมรถแป๊บกูซ่อมรถแป๊บนึง
เข้ามาข้างในหน่อยคิดว่า
เออปล่อยปล่อยปล่อยศพเลยปล่อยศพเลยช็อตปล่อยเลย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 ปล่อยไปเล่นเลยปล่อยไปเล่นเลย
ตะขอลงมันบ้าลง
เดี๋ยวผม
คนมันคนมันเพื่อนยิงให้หน่อย
กาหลงโดนเอาออกนะคุณกาหลงโดนเอาออกนะ
โอเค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 
ลงล้างน้ำแล้วลงล้างน้ำแล้วโจโจลงน้ำโจ
ข้างโรงพยาบาลข้างโรงพยาบาลเหมือนจะได้ไฟนะ
ไฟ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 เลยไฟเลยไฟเลยไฟเลย
มาซ้ำเด้อมาซ้ำเด้อพี่กดให้มา
คุณกาหลงโดนเอาออกทาง
พี่กาหลงตายอยู่ขอบวงนะพี่กาหลงตายอยู่ขอบวง
เอาศพคนหน่อยเอาศพไปหน่อย
เพื่อนเราแค่คนหนึ่งไม่เป็นไร
หนึ่งเอ็กหนึ่งสีดำสี
ไม่แพ้ไม่แพ้พี่กาหลงตายพี่กาหลงตายพี่ในวงดูหน่อยในวงดูหน่อย
เข้าหัวคนขับเข้าหัว
มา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 โถมมาหน่อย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 
หลังโรงพยาบาลมึงมา
อย่าถือศพเล่นอย่าถือศพเล่นไปกลางเลย
วนอยู่วนอยู่
พี่ดำจีผมจีผมสองคนสองคนสองคนถือศพเพื่อนอยู่ถือศพเพื่อนอยู่
โอเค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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันขับไปตรงคอปเปอร์ขับไปตรง
เอาศพไปที่โล่งเอาศพไปกาดที่โล่งอย่าถือศพเล่นอย่าถือศพเล่น
จะถึงเหินระเบิดแล้วจะถึงเหินระเบิดแล้ว
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อันนี้นี่นี่นี่เกาะกลางเกาะกลางมากาเกาะกลางมากาเกาะกลางสวยสวย
ตรงกูได้นะเว้ยจากตรงกูได้นะ
เฮ้ยในไฟในไฟในไฟรถปืนหน่อยในไฟรถปืนหน่อยไปจับข้างนอกหน่อย
อย่า
ลงมากลับฝั่งกูหน่อยดิกลับฝั่งกูหน่อยดิ
เอารถเอาหน่อย
ศพออกมาศพออกมา
เอาศพมากลางกูได้นะเว้ย
เฮ้ยฟังกูไอ้ใครถือศพบนรถเนี่ยมึงเอาศพไว้ในไฟเลยใครถือศพบนรถเอาศพไปปล่อยในไฟ
มาตรงกูได้ศพมาตรงกูได้เห็นกูเป้าเห็นกูเป้าตรงหลังทางสี่แยกเนี่ย
ฝั่งไหนวะเนี่ยเหี้ย
ใครถือศพไปศพไปปล่อยในไฟแล้วก็ไปจับข้างนอกไปจับข้างนอกไปจับข้างนอก
ศพมาหน่อยได้ศพเยอะ
โรงพยาบาลเก่าโรงพยาบาลเก่า
กลางศพอยู่กลางศพอยู่กลางศพอยู่
โอเคโอเคโอเค
ศพหกศพเจ็ดศพ
จับข้างนอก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 หน่อย
เอาศพมา
ควายเลยมึงไอ้สัตว์กูเห็นไอ้เหี้ยควาย
เฮ้ยเอามาสี่แยกเนี่ยสี่แยกข้างหลังสี่แยกข้างหลัง
ล่าสุดมี
ฝั่งสอนอฝั่งสอนอ
มามาแล้ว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 จะถึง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 
แต่นี่มันกากศพสองกองนะเว้ย
เอ้ย
ศพมีสอง
ดึงศพมาหน่อย
กำลังออกเมืองพี่กำลังออกเมืองกำลังออกเมือง
เออตาม
พี่ไปพี่ไปโจพี่ไปโจพี่ไป
ต่อจัดศพนี่พี่ต่อ
ในไฟยังใช้วอลได้ไหม
เออในไฟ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 อย่าใช้วอลในไฟอย่าใช้วอล
ฟังเยี่ยมหน่อย
ไหนโจ
ชมพูแล้วชมพู
มันแตกวะมันแตกวะมันแตกวะ
ยางกูวะ
แลบไปแลบไปแลบ
ไม่หลุดไม่หลุด
รถอะไรรถมันรถอะไรรถมันรถ
ฟาริด้าฟาริด้าฟาริด้ายางแตกสี่เลย
สามสแต็กโมสแต็ก
เฮ้ยใครยิงยางกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
มันยิงมันยิง
ตรงไหนวะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
สามท่อสามท่อมาเล่าได้ได้
โอเคโอเคโอเค
เราหาย
10 วิ10 วิมีสโล10 วิ
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ยางมันแตกสี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆยางมันแตกสี่
ได้แน่ได้แน่มีสโล8 วิ8 วิ
ยึกยื้อรู้
ยางกูอีกแล้ว
ไม่ใช่ยึกยื้อไม่สองเราไปสอง
ยิงมันยิงมันยิง
พวกมัน
ประตูหน้าประตูหน้าประตูหน้า
เฮ้ยในไฟมึงดูดีๆดูรอบๆดีๆนะ
เหี้ยอะไรนะ
ในไฟดูรอบดีๆนะ
ใครยิงสตอมมา
ไม่ใช่ของมันของมันของมันสตอมเราคูดาวอยู่14 นาที
รถพังรถพัง
อดใช้ได้ป่ะโซโล่ได้สอง
ตรงไหนใช้เลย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 
กินอะไรดีฟาเรียสามท่อเอาดิ
หนึ่งวิหมายหนึ่งวิกดเลย
ใช้เลยพี่ดำพี่ดำใช้เลยพี่ดำ
ซ่อมรถด้วยนะเว้ยเหี้ยในไฟอ่ะ
ยางแตกสาม
ไปเลยนะเว้ย
หมูได้หมูได้หมู
เป็นไงบ้างโจ
พี่ยึกยื้อ
เป็นไงบ้าง
บ้านซาเวียบ้านซาเวีย
ไล่อยู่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 
บ้านเบียฟาริด้าฟาริด้ามาหน่อยมาต่อหน่อยพี่เฟยมาต่อหน่อย
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
ไล่อยู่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 
บ้านซาเวียบ้านซาเวีย
บ้านซาเวียแล้วเหรอ
โอเคโอเคโอเค
กำลังไปเส้นหมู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 ก่อสร้างก่อสร้างก่อสร้าง ลงไปเส้นหมูลงไปเส้นหมูลงไปเส้นหมู
รถกูขับรถแบบกูขับรถ
ไอคิด
ตรงยาวตรงยาวตรงยาวนั่นแหละคันหน้าแหละฟาริด้าตรงยาวไปเส้นหมูแล้วเส้นหมูแล้ว กำลังวิ่งผ่านตู้หมู ตรงยาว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 เลยข้างหน้าเลยดูเลย
ดำมีสโลนะดำมีสโลนะ ลองด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้หนึ่งไม่ใช่ไม้หนึ่ง
ฮัลโหล ซอมบี้ซอมบี้ไม่ได้แคส
หลุดละเหมือนจะหลุดปะเหมือนจะหลุดปะ
ขึ้นไหนแล้วดำขึ้นไหน
มันจะหลุดฟาริด้าฟาริด้าฟาริด้าสีดำฟาริด้าสีดำหลุดไปแล้ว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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลงปะมีใครได้จดกดเจหลงปะ
โลมันมีเนโล
คนดูคนดูอยู่ล่าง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 แบบ
อยู่แลนด์มินนะพี่ล่าสุดแลนด์มินเลย
ลงไปลงไป
กลางไฟ19 ศพ
เอ้ยกูได้หัวหมูไม่ได้หัวหมูน่ะ
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวข้างนอกเขาข้างนอกเขาไปรวมกลางไฟ19โอเคเอาข้างนอกไปรวมดิ
พี่เดี๋ยวผมเอาไปเดี๋ยว
แต่ศพเกินมือพี่
คนอุ้มไม่พอคนอุ้มไม่
เดี๋ยวกำลังกลับไปกำลังกลับไปกำลังกลับไป
ผมกำลังกลับไปนะ
ให้พี่ต่อดิไอ้เหี้ยนั่นน่ะให้พี่ต่อดิให้พี่ต่อดิพี่ต่อ
หัวหมูได้หัวหมูน่ะ
หัวหมูมาให้กูดิ
หมูน่ะ
พี่หลงเหมือนมันอยู่สะพานนะพระราม8พี่กดมา
ได้ลงแล้วได้ลงได้
ไอ้แมทมึงได้ศพไอ้คนที่เราหมายปองไว้ปะ
ได้อยู่กู
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้วอลมึงไม่ต่ำกว่า37อ่ะกูงง
มันโง่
มันไม่ได้ฆ่าพวกมึงเลยเหรอวะ
พี่มันโง่
มันเล่นเป็นไหม
กลับมายัง
เล่นไม่เป็น
เฮ้ยผมไม่มีใครเยอะปั๊มอ่ะ
เล่นไม่เป็นตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว
พี่ต่ออยู่นะพี่ต่อกูยังแหลกอ่ะ
พี่ต่อนี่
เมื่อกี้เหมือนโดนจูงจมูกเลย
รอดกลับมานะรอดนะ
เออ
ได้ไหมไปเอาห่อได้ไหมพี่
แล้ววอลครบแล้ว reset ตู้ไว้ reset ตู้ล่างอ่ะ reset ตู้ล่างอ่ะ
ไม่กูมีห่อกูมีห่อกูมีห่อ
นับศพด้วยนะว่ามีกี่ศพอ่ะ
กูมีสองห่อกูมีสองห่อเดี๋ยวกูไปให้
นับศพใหม่หน่อยเร็วๆมานับศพ
ไอ้ลงแคสนะลงแคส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 
รับศพหน่อย
อยู่ที่เดิมมันใช่ปะหลังโรงพยาบาลได้ปะ
เกินสามศพหรือเปล่าที่วาง
นี่หลังโรงพยาบาล
แก้ข่าวนะเมื่อกี้ผมไม่ได้เหม่อนะผมเป็นซอมบี้นะผมได้ยินทุกการกระทำแต่ผมทำอะไรไม่ได้ไหม
เออกูเห็นละ
ในไฟมีใครนาโนหมดเลยไม่ได้ปัดปะ
มียิงกันอยู่ยิงกันอยู่
ไอ้ต้นไม้
กำลังไปนะ
พี่หมายกำลังหลังถอยหลังมาพี่หมายถอยหลังมาพี่หมายถอยหลังมา
เลยนะปั๊มเลยใช่
ไอ้เหี้ยกิมสันไม่ติดเลยว่ะนี่ขนาดยิงคน
จับศพใหม่ได้ปะมาทำศพใหม่กันมาจับมาจับผมให้
กิมสันยิงคนบนพื้นไม่ติดสักอันเลยเหี้ย
ขอนับศพใหม่ขอนับศพใหม่ขอมาเอาใหม่เอาใหม่เลย
กลุ่มนี้ค่ะสองกลุ่มนี้ค่ะสอง
มึงชอบสีแดงเหรอวะไอ้จ้า
ศพเหลือไหมศพเหลือมาศพเหลือไหมศพเหลือไหมถ้าศพเหลือมานี่
พี่22ศพ22ศพตรงนี้22ศพ
ไอ้มาปะเหลือใครนะใครที่ยังไม่ได้ปั๊มนะ
ปาครบแล้วครบแล้วไปจับรถ
ใครยังไม่มีนาโนใครยังไม่มีนาโน
ขอปั๊มหน่อยได้ป่ะขอปั๊มหน่อยได้ป่ะนาโน
ไอ้มาร์คหัวม่วง
มีห่อ
ไอ้ต่อให้น้องไป reset ตู้ล่างแล้วก็ห่อที่ตู้ล่างก็ได้
โอเคมาตัวรถไปรวมตู้ล่างไปรวมตู้ล่าง
ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถขึ้นรถซ่อมรถขึ้นรถ
กินข้าวอะไรด้วยนะ
ตัวที่นั่นเหลือเป็นเดียวปะ
พี่ต่อเอาตรงแค่ตรงไปเซนเซพอนะไม่ต้องเข้าตู้ล่างเยอะนะเดี๋ยวออกได้ทางเดียว
อ้าว
คนไหนที่ไม่ได้ทำอะไรมาอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยทำไมกูมีลูกศรสีม่วงๆขึ้นบนรถข้างหน้าวะคืออะไรวะ
มีใครมือไหวไหมตัว
เฮ้ยมึงอ๋อ
มีถ้า
ห่อใครอ่ะเหลือสองห่อ
ไหว
ศพเหลือศพไปเอาหน่อยเร็ว
ลงไปยิมมาดิลงยิมมา
อะไรนะเออ
หาคนถือ
มาส่งหนึ่งนะมาเอาหน่อย
ตู้ล่างเลยใช่ไหมพี่ต่อ
ที่ไฟหน่อย
มาเดี๋ยว
อยู่ไหนเค้กไหนเค้ก
ก็ได้มาส่งหน่อย
มาเดี๋ยวกู
ปั๊มที่อะไรวะ
เย็ดแม่มี
ไหนวะที่ไหนอ่ะ
ปั๊มเซนเซปั๊มเซนเซ
โอเค
ส
องคันสองคันอีกนัดอีกนัด
โอเคโอเคโอเค
พูดตาดำพูดอะไรนะ
โคตรน่าอร่อยไปได้ปะ
คันสามคัน
วันนึงเค้กกูอยู่ไกลกูอยู่ในเมือง
โดนสองโดนสองใส่คน
เราหายหนึ่งนะ
อยู่ไหนอะหมดยัง
เราหาย
พี่กาหลงก็ยังอ่ะพี่
ไอ้กระหลงแคทไอ้กระหลงแคท
แคทหรือตาย
แคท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 
พี่ผมรับพี่ผมไปรับมา
ศพไม่เหลือแล้วใช่ปะศพไม่เหลือแล้วใช่ปะ
ไอ้เค้กกูมาจากเกโอเชียนอ่ะ
ตู้คนที่ไม่ได้ซื้อของ
เค้กมันอยู่ไหนแล้วเค้ก
เขาบนเขาพี่ไอ้ไซโคหลุดแล้วเหลืออีกนัดสอง
ไอ้กลุ่มใหญ่มาตีกูไอ้ถือศพมาตีกู
ไหนปั๊มแลนส้มเหรอ
เขาไหนแล้วอ่ะ
แต่สองแต่ แลนม่วงแลนม่วงสะพานไอ้สะพานไอ้เขาเรียกอะไรวะแรงหุ่นแรงหุ่นแรงหุ่น
แรงหุ่น
เขาแรงหุ่นเขาแรง
เกือบขับไปแลนด์ม่วงไล่เชี่ยเมื่อกี้พวกงงไวเอาไว้สัตว์
แต่องุ่นมันสีม่วงไง
คุณสีม่วงไอ้สัตว์เอ้ย
จีกำลังต
เขาเลยบนเขาเลยแตกสองหลังแตกสองหลัง
กำลังไป
มันอยู่อีกนัดนั่งสอง
กูรอตอนนั้นจบแล้วกูห่อนะกูรอ
เออไม่ต้องรีบก็ได้
แล้วบอกเดี๋ยวกดจีให้
มีเวลา 3G ก่อนตำรวจมาเอาเคสอ่ะ
ถึงสี่แยกได้หมดแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่เพราะว่ามันมีคู่อื่นตีด้วย
เขาบ้านโทนี่เขาบ้านโทนี่เลยเขาบ้านโทนี่เลย
หนึ่งไม้กูหนึ่งไม้
หนึ่งไม้ครึ่งหนึ่งไม้ครึ่ง
โทนี่เลยเขาบ้านโทนี่เลยพี่เส้นดำบ้านโทนี่อยู่หน้าบ้านโทนี่เลยเหินลง
มันจะลงไปปั๊มนะมันจะลงไปปั๊มนะ มันกำลังจะลงไปปั๊มลง
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว ให้มันลงมาให้มันลงมามีสโลนะมีสโลนะ
หนึ่งโดนหนึ่งโดนหนึ่ง
ศพไหมผมได้นะ
ที่หลบมาศพที่พี่ได้
สโลหนึ่งนาทีเลยสโลโอเค
ไหนวะไปไหนแล้ววะ
เลเวลล่าง
ไปทางบ้านโอเวอร์พี่สะพานบ้านโอเวอร์ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยไปไหนเนี่ย
จะลงยาวอ่ะ ไปไหนวะไอ้เหี้ย
ตรงสะพานไป
ขับ
ใครที่ขับไปสะพานหน้าสะพานนี่ใครอ่ะ
เจอใต้สะพานใต้
โอเคโอเค
ไหนพี่อยู่ตรงกลุ่มใหญ่ที่หอดอ่ะ
กดได้ยังวะกี่วิอ่ะดูให้หน่อย
ไหนอ่ะเฮียยังไม่เห็นเลยใต้สะพานเนี่ย
ไหนวะ
ไม่อยู่บ้านโอเวอร์อ่ะพี่ดำบ้านโอเวอร์อ่ะสะพานบ้านโอเวอร์อ่ะ
ฝั่งซ้ายใช่ปะ
ริมเลอ่ะสะพานบ้านริมเลเนี่ยเนี่ยถึงแล้วแหละอยู่บนเขาได้ปะ นัดได้อีกนัดอ่ะอีกนัดอ่ะ
ขวาดูเห็นปะ
โอ้ เออตามต่อดิ
สโลได้ยังสโลได้ยัง
10 วิ 20 วิ
4 วิ 4 วิ 2 วิ 2 วิ
เฮ้ยใครเห็นหมดเลย
ลงไปถนนลงไปถนนลงไปถนน
ใครเห็นเร็วกด
แทนแป๊บนึง
เกิดขึ้นเขา
ไม่เจอมัน ไม่เจอไหนวะ
ผมกดให้
ไปเราเซนต้าไปเราเซนต้า
ไปซินน่ะ
ไปเราเซนต้า แล้วมันจะลงน้ำ
ลงน้ำตัด
นัดอีกนัดอีกนัด
โยล็อกดาวน์ได้
บีบดิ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 
เป็นไรอ่ะ
กดแล้วกดสโลแล้วกดสโลแล้ว
รอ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 
เอารถเอาหน่อยดิ
จะจบแล้วบอกนะเดี๋ยวจะห่อจบแล้วบอก
จบได้แล้ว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 
มีตัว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 
ไอ้ตัวนึงเอาดิ
เดี๋ยวด้วยเพื่อนขอปั๊มมัน
ได้อีกสองได้อีกสองได้อีกสองไม่ทันละไม่เป็นไรค่อยปั๊มก็ได้ค่อยปั๊มก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปรวมไปรวมไปรวม
ทีมแม่จัด
เอาไปรวมเอาไปรวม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 
ปั๊มห่อไหม
ไอ้สองเคสนี้ตรงนี้ใครมีห่อบ้างวะมึงห่อตรงนู้นไปเลยไม่ต้องไปรวมเสียเวลา โอเคโอเคโอเคตรงนั้น
พร้อมห่อไหม
ไอเอามาพร้อมห่อดิ
พร้อมนะทุกคนเตรียมตัวห่อนะ พร้อมยังมา
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้วอลทำไมวอลรถหนึ่ง
เอ้ยใครมีถุงปะกูไม่มีถุง
มีกูห่อให้กูห่อให้
พร้อมปะพร้อมปะหมายพร้อมยัง
จับ ไม่ใครมีบ้างตรงนี้ตรงสองมีบ้างมีบ้างมีใครมีบ้าง
ห่อเลย
เออห่อไปเลย ห่อเลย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 
นะพี่เอาศพแพนไปก็ได้แต่แพนเอาในตู้
มีตอนนี้ timing ตอนนี้ timing มีแก๊งหนึ่งห่ออยู่พอดีนะ timing แก๊งหนึ่งห่อพอดีนะ
นี่มี22ตรงนั้นมีกี่ศพอ่ะ
อีกสองตรงนี้อีกสอง
น่าจะเป็น24น่าจะเป็น24ถ้าเกิด
มีคนห่ออยู่แล้วนะมีคนห่ออยู่แล้วห่อ
เลมาศพเด็ด
มาถือศพมาถือศพมาถือศพ
ตำรวจอยู่หน้าค่ายทหารคันหนึ่งนะ
หยิบไปเลยเลส เฮ้ยมันจะแคนเปล่ามึงรีบหยิบไปอ่ะนั่นไงแคน
เสียงอะไรวะ
ได้กี่เคสนะ
24ทั้งหมด24
ตรง R5 R35 เนี่ยใครยังไม่มีศพปะ
เฮ้ยผมขึ้นมาเมืองบนนะผมว่ามันมาเล่นเมืองบน
ใครไม่ได้ห่อปะ
move เลยเคน move เลยกูมาเลยกูตามไปด้วยกูตามไปด้วย
เล่นในเมืองไหม
โคเคนเหมือนเดิม
ใช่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 
อะไรนะ
อ๋อตำรวจอยู่ค่ายทหาร
ใช่จะเล่นในเมือง
อ๋อกับตำรวจอยู่ค่ายทหารนะ
คุณได้ยินเสียงอะไรบักบักว่าคนดู
แบ่งกันออกได้ป่ะถ้าจะออก
ตั้งใจหน่อย
มีทีมน้ำ
เสียงล่มแบบฟุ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 บ
เนี่ยอาเทน่ามี3คัน
เราจัดทริปได้ไหมอ่ะ
อาเทน่ามี
เลตำรวจน่าจะเยอะนะเว้ย
ตอนนี้มันมีน้ำไม่อาบเข้าเมืองประมาณ10เคสบวก
อาเทน่า4คันแล้วนะอาเทน่า4
ไอพี่ถ้างั้นไปกระท่อมเหมือนเดิมไหมล่ะพี่
เออโพท่อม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 
เล่นครึ่งบนได้นะ
เล่นครึ่งบนเล่นครึ่งบนเล่นครึ่งบน
ได้โอเค
เขาวนทางซ้ายเข้าเมืองแล้วออกขวาก็ได้ออกขวาขึ้นบน
เออมีกลุ่มใหญ่สีน้ำเงินอยู่เมืองบนนั่นแหละพี่
รับรู้แต่ไม่รับ
เขาอยู่หน้าปั๊ม
ตีรวดแม่งเลย
อ๋อเพิ่งไฟตรงนี้เสร็จนะพี่สร้างรถเต็มแล้ว
พี่พีทบอกนะถ้ามีตำรวจอะตามหลังไม่อยู่
ตอนนี้เราห่อกี่ศพอ่ะ
24ป่ะ
ที่เหลือทำกลุ่มใหญ่ตีตำรวจได้ปะ
ตีได้นะ
โพทอมได้ไหม
ไอ้เหี้ยมันรอดเยอะกูไม่อยากให้ตีตำรวจหรอกกลัวมันจะตันได้เลย
เออนะเว้ย
มันรอด16จริงๆจริงๆใช้เยอะขึ้นเขาลงเขาก็ได้ไม่ต้องเป็นไฟตลอด
ตำรวจน่าจะแบ่งในหลายเคสแล้ว
มันตีหลายคู่อะลอง
ผมปั๊มมาทีหน้าปั๊มมาทีหน้าช่วยหน่อยที่
กำลังไป
กำลังไปตรงมาหน้าคุกได้ไหมตรงมาหน้าคุกได้ไหม
กลับอยู่ดิมที่กลับอยู่
มันนี่หว่าที่ตามกูเนี่ยฮัลโหลเอาดิฮัลโหลโปโปเนี่ยฮัลโหล
กำลังสวนไปกำลังสวนไป
พี่ต่อ
วิ่งขึ้นบนมาเลยวิ่งขึ้นบนมาเลย
คันไหนพี่ต่อ
เนี่ยขวา
มันขับขึ้นขวาแล้ว
ดิมมาหลบไปบ้างดิม
ขับตัวมากันขับตัวมากัน
โอเคมันเร็ว
เฮ้ยโฮมโปรมันรถอะไรวะ
เนโรอีกแล้วเนี่ยของมันอีกแล้วเนี่ย
ไซโคน
มันไปหน่อยมันหมด
ไม่ขับขึ้นมาขับขึ้นมาเป็นกลุ่ม
ปั๊มได้
มาเมืองบนขับมาเมืองบน
มารออยู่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 โพท่อมรออยู่โพท่อม
ขับขึ้นมาต่อ
แตกหนึ่งนะ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ใครใจหนึ่ง
แตกอ่ะ
ใครใจหนึ่งใครใจหนึ่ง
แต่มีเพื่อนอยู่เพื่อน
โอเคโอเคคนไม่มีศพไปประคบแค่หน่อยไปประคบแค่หน่อย
มันอยู่เขาแลบ
โพท่อมมีคนเล่นอยู่อ่ะโพท่อมมีคนเล่นอยู่
แล้วคุยเขาแล้วคุยเขาแล้ว
ไอ้เราไอ้คนมีศพมึงขับขึ้นมาก่อนนะ
ไม่เจออุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ที่เดิมอุโมงค์ที่เดิมอุโมงค์อุโมงค์เมืองบนอ่ะ
ต้องมีคนรับเซตต่อนะต้องมีคนรับเซต
มารออยู่มารออยู่รออยู่มาอุโมงค์นี้ขับมาอุโมงค์นี้โพท่อมมีคนเล่นอยู่
คนเราผมยิงคาแท็กไป
เพราะว่าผมจะได้แบบเวลามันมาช่วยเพื่อนช่วยยากเลย
ไหนวะกูไม่เห็นเจอแม่งเลย
เล่นธงบีไหมพี่ธงบีอ่ะ
เออขยับไปตรงบีก็ได้นะตรงบี GPL อ่ะไปเลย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 
เห็นเจอมันเลย
พี่ต่อโค้มหน่อยได้ไหมจะซ่อมจะซ่อม
เอามาซ่อมตรงปั๊มแพนมาซ่อมตรงปั๊ม
ใครไม่รู้จักคงบีเปล่าใครไม่รู้จัก
ต้องซ่อมแล้วไม่ต่ออยากอ่ะไม่รู้จักไม่รู้จัก
คงบีเมืองบนเหรอ
ไม่ต้องซ่อมเดี๋ยวไปพาวเอาข้างบน
ใช่ใช่
ผมไม่รู้จักตรงบีครับผมไม่รู้จัก
โอ้ไม่รู้เลยนะครับ
ขยับมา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 
มา
ถ้าใครเจอเพื่อนมันบอก
ไหนพาโตเบเหรอ
แถวส้มอ่ะ อยู่แถวเมืองบนอยู่เมื่อกี้นี่โล
ขึ้นเขาไปตรงไปเขาได้ขยับ
อยู่บนเขา
ตรงนั้น
เขาไหม
เขาได้มีเคสไปอยู่บนเขาถ้าเกิดไม่มีเคสมึงอยู่ตรงบีไว้
ไม่ได้อุ้มศพดิ
เฮ้ยมึงฆ่ากูเสียงกูแม่งบ้าก็เสียงลมฟุบฟับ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 อยู่เนี่ยมึงฆ่าพี่ดิแล้วมึงชุบกูเลยที นี่กูลงมาละฆ่ากูดิแล้วมึงชุบกูดิ
เราห่อ29ไอ้59
ลงมาฆ่าพี่ดิลงมาฆ่าพี่ดิลงมาฆ่าแล้วมาชุบพี่ดิ ใครก็ได้เนี่ยกูอยู่ตรงเนี่ย
ประมาณ3 9 4
ผมไม่ค่อยอยากทำ
ผมไม่ค่อยอยากทำหรอก
เฮ้ยกูเจอมันหน้าคุกหน้าคุก
กดผิดนะ
ไม่หาย
เคสอะ
ไม่หายไม่หายไม่รู้เป็นที่อะไรช่างแม่ง
ถึงโจ
ตามเคอยู่ตามเคอยู่ ขึ้นไปเลย
กลุ่มคนห่ออยู่พาอยู่ตรงบีพาโตเบนะ
หน้านี่หน้าตู้ประชาชนหน้าตู้ประชาชน
โอเคโอเค
อยู่ฮอมโปอยู่ฮอมโปกำลังไปแป๊บนึง
ไปทางไหนโจเข้าฝั่งเข้าเมือง
ประชาชนเลยตู้ประชาชนเลยล้างรถไฟกำลังไปอาเทนาตู้ผมเลย
โอเครู้เรื่อง
แป๊บนึง
โอ้ยตอนนี้อุ้มหลายเคสชิวๆเลยมึงขึ้นลงเขาผีกับโคเคนค่ายทหารชิวๆเลยที่เหลือวองไปจับตัวหลุดไปเลย
รางรถไฟหน้าบ้านอาเทนาเลย ตรงยาวตรงยาวตรงยาวลงเรื่อยเรื่อย
อ้างไหนโจไปอ้างไหน
พูดถึงตู้ประชาชนแป๊บนึง
ปั๊มอาเทนาแล้วตอนเนี้ยตรงยาวเรื่อยๆเลยรางรถไฟเลย
ข้างล่าง
โจตามมา
ฮอนะโคเคนมีฮอมานะ
อยู่สามแยก
โคเคนมีฮอนะครับ
ทางไหนต่อโจ
ไอ้นี่แล้วถึงแลบไอ้นี่แล้ว
โอเค
แบบเล็กเหรอ
ไปถึงว่าใช่ใช่พี่
อาเทนาบน
ไม่
สโลนะมีสโลกันนะมีสโลนะใช้สโลได้นะ
เดี๋ยวใช้จะถึงแล้วจะถึง
อยู่ปั๊มพัฒนาแล้วอยู่ปั๊มพัฒนา
ไอ้ตำรวจอยู่หลังรถไฟนะ
ตรงยาวเรื่อยเข้าเมืองอ่ะทางรถไฟอ่ะ
หลังรถไฟเมืองบนนะ
ไม่ใช่เพื่อนเราเพื่อนเราไม่เล่นเกมไม่ใช่ไม่ใช่ เต็มเลย
ไหนถึงรางรถไฟถึงไหนแล้วจะถึงอุโมงค์เข้าเมืองยัง
เข้าแล้วจะเข้าเมืองแล้วจะเข้าเมืองแล้วถึงอุโมงค์เข้าเมืองแล้วนะ
ใช้ได้นะสโลใช้ได้นะตั้งใจขับโจครับตั้งใจขับ
ผมห่างอ่ะผมห่างอ่ะ
ไม่อยู่ไหนเหินใหญ่
เข้าเมืองไหน
เข้าอุโมงค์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  ออกหลังไอ้นี่ออกหลัง
น้ำน้ำน้ำ
โอเค
คนอุ้มไปไหนแล้วอ่ะคุ้มใหญ่เราอ่ะ
มันมีตำรวจ
ไปนะล้างน้ำปั๊มไอ้นี่เลย
ตำรวจเมืองบนระวัง
สวย
อยู่เราน้ำเลยมั้ยสโลอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สโลเลยตรง
มันยังมีคนที่ไม่เป็นศพมาอยู่
ตรงโจเอาเนี่ยตรงแล้ว
ผมหาไม่เจอเลยไม่รู้เลยใครอยู่บ้างเลยพี่ต่อ
ไงธงบีไงไปลงธงบีเดี๋ยวคนที่ไม่มีศพอ่ะ
มีตำรวจที่
อยู่ข้าวอ่ะ
ตรงยาวหมายตรงยาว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 
เฮ้ยเราไปไล่
ระเบิดระเบิดระเบิดเหมือนระเบิด
มีบ้านกลุ่มใหญ่
ไปอยู่เหินระเบิด
กลุ่มใหญ่ไม่มีเลย
ไอ้กลุ่มใหญ่ฮัลโหลคนไหนไม่อยู่ธงบีเปล่า
เหงาเลย
ไม่มีศพอ่ะ
พี่ต่อ
คนไล่เคสนอกกลับมาเมืองบนหน่อยก็ได้นะแบบ
ไอ้คนที่ไม่มีศพอ่ะมาธงบีเลยส่วนคนมีศพก็ขึ้นเขาโคเคนไปแล้วก็ถ้าเกิดเจอก็ค่อยวกลงมา
เฮ้ยโคเคมีฮอลำมึงนะ
ตำรวจอะคันหนึ่ง
ล้างน้ำได้เลยใช่ปะล้างน้ำ
พี่ได้
เท่าไหร่49
ประมาณ
คันหนึ่งเผาไม้
เราห่อตอน
กลับมาเมืองบนกันหน่อยนะกลับมาเมืองบน
กูถอนนะกูถอนนะกดกันเลยกูถอน
กูอยู่ในเมืองกูอยู่ในเมืองตอนนี้กูอยู่ในเมือง
ห่อมานะ
ที่ไหนนะ
ข้างบนเผาไม้เนี่ยตัดให้หน่อยเดี๋ยวตัดให้หน่อยเดี๋ยวเนี่ยผ่านกลุ่มใหญ่แล้วเนี่ย
โจ
ไม่มีกลุ่มใหญ่ไม่มี
เราให้กลุ่มใหญ่เลยโจ
กลุ่มเล็กก็ได้อะ
ไม่มีห่อว่ะไม่มีห่อปะ
มีอยู่สองคนมีกูกับไอ้พา
เดี๋ยวพี่ท็อปเนี่ยเดี๋ยว
มีกูอยู่กับไอ้พาสองคนอ่ะ
ไม่อยู่ตรงกลุ่มใหญ่ได้ไง
ดีอ่ะ
ตัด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 
เลยโจ
ทำไมมันชิวเลยวะให้ตัดใหม่อีกที
ครึ่งบนนะมึงเล่นครึ่งบนนะย้ำอีก
อุ้ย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 ใครอ่ะใคร
ยิงผิดกูยิงผิด
ในเมืองยังไม่เจอนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เธอ
เฮ้ยแลนส้มสองตัวพี่ในโลสีดำ
โอเคโอเคมาใกล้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 
มือว่างปะ
ขับไปไหนขับไปไหน
ปักสโลปักล็อกดาวน์แล้วได้ไหม
ตามมาด้วย
เจอยากนะบ้านมีเยอะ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 
ว่างนะพี่โอปี้เหรอ
เยอะจีเอจีกู10 กว่าคันเลยจีกูเนี่ย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
มือว่าง
ที่ผมพี่พอดีเลย
ล็อกดาวน์ได้ไหมล็อกดาวน์ได้ไหมเห็นไปก่อนเห็นไปก่อน
ไอ้เพชรอยู่ไหน
10 กว่าคันนี่คือพวก
กูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้
ไอ้เอางี้เดี๋ยวกูจอดเห็นไหมโอปี้นะล็อกดาวน์
กูปะไอ้พวก
ในเมืองแล้วเว้ยแถวแถวแลนด์พู
ไม่พี่โอปี้เขาอยู่คนละที่ไก่จามไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะไอโอปี้กลุ่มน้อยนะ
กูตามอยู่กูตามอยู่อีกนัดอีกนัดอีกนัดข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอีกนัดข้างหน้าไปสเตเดียม
ตามอยู่
ทางลง
ดูทีกูหน่อยกูติด
สวยมาก
ใต้สะพานใต้สะพานใต้สะพานแตกสามมันจะลงน้ำมันจะลงน้ำ
อย่า
ชนไม่แตก
พี่มีล็อกดาวน์
มันลงน้ำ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 มีล็อกดาวน์ล็อกล็อกเหรอ
39ตายแล้วตายแล้ว
ไม่มีพี่ล็อกดาวน์
ไม่อย่าเพิ่งใช้ล็อกดาวน์
โอเคโอเคโอเคปล่อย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 มันปล่อยมันไอ้สองตัวนี้ปล่อยไปเลย
ของกูสองเคสอ่ะ
เหลือแต่ฮออ่ะ
เออกูมีกูว่างตรงบีตรงบีกูอยู่ตรงบีคนเดียว
โอ้พี่ท็อปผมอยู่ไกลมากอยู่ค่ายทหารอ่ะ
รับหน่อย
เดี๋ยวเพื่อนโดน
เฮ้ยไอคิวไม่ได้ว่าตำรวจมาคิวกูไปละ
อยากซ่อมมันเหลือแต่ฮอปืนยิงให้หน่อย
ทำกลุ่มใหญ่
ไปรับคิปปี้หน่อยไปรับคิปปี้หน่อย
ทำกลุ่มใหญ่เลยดิ
ทำกลุ่มใหญ่
อย่าลืมกลุ่มใหญ่นะอย่าลืมกลุ่มใหญ่นะ
คือรถตกน้ำอีก
พี่ต่อผมรับน้องวะ
แล้วมันไม่เป็นท่าว่ายน้ำอ่ะอันนี้คือผมต้องปล่อยศพไหม
ไม่ถ้าไม่เป็นท่าว่ายน้ำไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ได้ต่อได้
โอเวอร์เลยมาด้วยนะเพื่อมันภาพไม่ตก
ใช่ใช่ใช่
ขอ
จ่ามันตายแหลมนะโดนแบ็คลิสต์นะจ่า
ใครทะเลเดี๋ยวกูไปเคลียร์กูไปเคลียร์เดี๋ยวกูไปเคลียร์เองกูไปเคลียร์เองเดี๋ยวกูไปเคลียร์เอง
ตะหลงเหลือแต่รถเหลือแต่รถ
มีใครไป
ไม่เหลือให้ผมเชื่อว่าผมอยู่โรงพยาบาลในเมืองพี่อยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่โรงพยาบาลในเมืองกูอยู่หน้าโรงพยาบาลละกูเคลียร์ให้กูเคลียร์ให้
คลิปปี้มีใครไปรับยัง
ระวังนะคือใครออกไกลอ่ะมันจะไล่ถมทีละเคสนะเมื่อกี้มันเป็นติดเลยอ่ะ
โคเคนนะซาติโคเคนนะให้มัน
ใช่
กี้ออกมาหน่อย
มาเคลียร์แบ็คลิสครับมาเคลียร์แบ็คลิสครับ
ต้องกลับมานะไม่นั้น
มาเคลียร์แบ็คลิสครับหมอ
มึงหลุดนอกโคเคน
พี่เบนเข้ามาเคลียร์
นิดนึงอ่ะมันถม
มีใครมือว่างยัง
กระเป๋าเข้าไปแล้วรับตังค์
สองอ่ะมีใครมือว่างยัง
เท่าไหร่ครับ
ปั๊มก่อนถึงโฮมโปรอ่ะเพื่อนเราอยู่
500,000ครับ
ต้องสนใจ
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวพี่ไปดูให้อยู่ใกล้อยู่ใกล้
อยู่ใกล้อยู่ใกล้เหมือนกัน
ตำรวจแถวนี้เต็มเลยนะ
ผมรับไปกี้มาแล้วนะ
ไม่รู้ว่าแก๊งไหนตีตำรวจอยู่นะตรงไอ้เนี่ยแลนด์ชมพูอ่ะ
อ๋อ
อย่ามานะ
ศ
ศพกูหายอ่ะมันจะแคสมั้ง
มันก็ลองแจ้งดูว่าศพหายครับ
ถุงมือครบไหมไม่ครบขาดบานเลย
รอช่วยข้างบนอ่ะ
ผมมีอยู่นะห่อหนึ่งอ่ะ
ปล่อยเลยโฟกัสห่อเลย